สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงพามาพบกับรถรุ่นพิเศษนะครับ น้อยมากที่จะเจอนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ รุ่น Lite ครับ ตัวนี้รุ่นพิเศษบรรทุกหนัก วันนี้เฮียฮงจะพามาดูการเปลี่ยนกรองอากาศของรถรุ่นนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนทุกๆ สี่หมื่น กิโลนะครับ เดี๋ยวเฮียฮงพาไปดูครับ เชิญครับ อ่า ก่อนอื่นเราขอดูราคาก่อนครับช่าง อ่า ไม่แพงครับ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ รถบรรทุกของเรานะครับ ใช้งานดีอะไหล่ถูกประหยัดต้นทุนนะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนกรองอากาศกัน
ใช่ครับ
นะครับ โอเค เชิญเลยครับช่างซีครับ
ครับ การเปิดนะครับสามตัว
ก็เหมือนเดิมนะฮะ เหมือนรุ่นทุกรุ่นจะมีกิ๊บล็อกนะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอฝาหน่อยครับ ในการเปิดฝากรองอากาศนะครับ ต้องสังเกตคลิปตัวนี้นะครับ จะต้องอยู่ในสภาพดีไม่หลุดหายนะครับ ไม่นั้นจะล็อกกลับไปไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเทียบหน่อยนะครับ โอ้โห นี่ใช้ไป สี่หมื่น กิโลนะ
ใช่ครับ
ดำมากเลยครับนี่ อันนี้กินน้ำมันแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วครับ นี่ครับ เทียบให้ดูครับ ของใหม่ของเก่านะครับ โอ้โห คนละสีเลยช่าง
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ไหวแล้วตันมาก
ครับผมครับ
นะครับ นี่ฮะ กินน้ำมันเลยครับ ควันดำด้วยครับ ต้องเปลี่ยนครับ อ่ะ เชิญครับช่าง เปลี่ยนได้เลยครับ ข้อควรระวังก็ต้องดันให้เข้าล็อก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่า
ยังไม่เข้า
อย่าลืมนะครับ กิ๊บล็อกต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ อ่ะ ช่างเชิญครับ โอเค
เสร็จแล้วครับ
อ่า เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใส่กรองอากาศกลับไปแล้ว เขี้ยวล็อกตัวนี้ไม่ชนกัน
ใช่ครับ
ถือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ อย่างนี้ถือว่าเรียบร้อย
ใช่ครับ
นะครับ โอเค
ครับ
โอ้โห นี่ครับ ต้องเปลี่ยนครับ สี่หมื่น โลดำมากเลย ถ้าใช้งานต่อนะครับ จะมีผลเสียต่อเครื่องยนต์แน่นอนนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับช่าง อันนี้คือลูกค้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็เรียบร้อยครับกับการเปลี่ยนกรองอากาศรุ่นนี้นะฮะ ยังไงถ้ามีคอมเมนต์ให้โยงทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเฮียฮงพร้อมตอบให้นะครับ วันนี้เฮียฮงขอบคุณมากนะครับที่ติดตามคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ